สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่บนสโตร์ไทย เกมที่มีชื่อว่าหนังสือคำสาป เป็นแนว Idle MMORPG แนวปราบภูตผีปีศาจเปิดใหม่นะ มีภาษาไทยนะครับผม เปิดใหม่บนสโตร์ไทยของเรานะครับอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าสู่เกมพร้อมกันเลยนะครับผมให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ สิบสาม เซิร์ฟนะทุกคนนะวันที่ผมอัดคลิปเนาะโอเค ผมจะได้เป็นเซิร์ฟสิบนะทุกคนนะอ่ากดเข้าสู่เกมตรงนี้ได้เลยนะครับผม พอเราเล่นถึงเลเวลสิบเก้านะครับ ระบบจะให้เราเลือกอาชีพนะทุกคนจะมีทั้งหมด สี่ อาชีพให้เราเลือกเล่นนะอาอาชีพแรกก็นักพรตนะครับทุกคนจะใช้ดาบเป็นอาวุธนะครับอ่าแล้วก็จะมีหลักๆอยู่ สี่ skill เนาะนี่นะครับผม สามารถดูตัวอย่างได้นะครับนี่นะครับผมนะ skill นะครับ นักพรตนะครับผมนะ อาชีพถัดมาครับ อาชีพคุมยานนะครับผมจะใช้พิณเนาะในการเป็นอาวุธนะครับทุกคนมี สี่ skill หลักๆเหมือนกันเลยนะครับผมอ่าถัดมาครับผมก็จะเป็นผู้แสวงหาเซียนเนาะอ่าอันนี้จะใช้คาถานะทุกคนนะเป็นอาวุธนะน่าจะสายเวทแน่นอนนะครับทุกคนนี่นะครับ skill ก็ฝ่ามือนะครับนี่สี่ skill นะครับอ่าถัดมาครับผม ชี้เหมือนนะครับผมอันนี้ก็จะใช้ปืนคู่เนาะเป็นอาวุธนะครับทุกคนนะนี่นะครับ skill ก็สี่ skill หลักๆเหมือนกันนะครับผมอ่าผมจะเล่นเป็นอาชีพอ่ามือปืนหรือว่าชีเหมือนละกันนะครับทุกคนโอเคกดเปลี่ยนฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนอาชีพนะครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม Ld player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง Ld player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม Ld player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม Ld player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับสำหรับที่การเล่นนะผมให้เรามากดที่ภารกิจกลางจอตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะมันก็จะเดิน quest ให้เราอัตโนมัตินะครับก็เหมือนเกม MMORPG เนาะแต่มันจะเป็นแนวตั้งนะทุกคนนะเป็นแนว Idle MMORPG นะครับทุกคนให้เรากด quest ตรงนี้นะครับมันก็จะเดิน quest ให้เราอัตโนมัติทำ quest ให้เราอัตโนมัติเนาะจะเน้น auto นะผมสำหรับเกมนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับง่ายๆเลยวิธีการเล่นกดภารกิจกลางจอมันก็จะบอทให้เราอัตโนมัติเนาะ ตีพวกภูตผีปีศาจนะครับผมนะ อ่า มี วี ไอ พี แล้วนะเกมนี้นะครับ อลองดูผมใครที่ชื่นชอบแนว MMORPG Full Auto เนาะ <laughs> เกมนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม อ่าทำ quest เจอกับบอสครับผม มันจะมีบอสออกมาอยู่นะทุกคนนะ พวกบอสพวกอะไรพวกนี้ก็จะเป็นพวกผีจีนนะครับทุกคนนะอ่านะครับเป็นผีจีนทั้งหมดเลยเนาะ อ่าสำเร็จ quest ครับผมกดได้เลยนะครับก็จะปลดล็อกสกง skill เนาะ นะครับอ่าแล้วก็จะมี อ่าระบบการผ่านด่านประตูปีศาจตรงนี้เนาะนะครับเห็นไหมครับในการผ่านด่านนะทุกคนตรงนี้นะครับ กดท้าสู้เราต้องมีเลเวลตามที่มันกำหนดเนี่ยก่อนเนาะเราถึงจะท้าสู้ด่านประตูผีตรงนี้ได้นะครับทุกคนนะ มันก็จะ drop พวก อุปกรณ์ ทรัพยากรอะไรต่างๆนะทุกคนนะมีการแข่งจัดอันดับด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ อ่าแล้วก็จะมี อ่าระบบนะครับ ต่อสู้กับบอสเนาะราชากระดูกตรงนี้เห็นไหมครับ จะเป็นพวกบอสนะทุกคนนะ อันนี้จะเป็น อ่าผีเจ้าสาวเนาะแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนคลาสนะครับของผีต่างๆนะทุกคนนะเห็นไหมครับสูงสุดอยู่ที่คลาสที่หกนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะ drop พวกอุปกรณ์นะครับสีแดงเนาะเป็นคลาสของมันอยู่เนาะถ้าเราอยากได้อุปกรณ์คลาสไหนเราก็สามารถเข้ามาท้าทายพวกบอสตรงนี้ได้นะทุกคนนะมันก็จะ drop ของตามคลาส ของบอสนะครับทุกคนเห็นไหมครับยิ่งคลาสตรงนี้สูงเนาะ ถ้าเราไปใส่ให้กับตัวละครของเรานะครับผมมันยิ่งจะเพิ่มค่าพลังลบ ให้กับตัวละครของเราได้เยอะมากนะครับทุกคนนะ อ่านะครับ ในช่วงแรกก็จะต่อสู้กับบอสที่ยังไม่เปลี่ยนอาชีพนะทุกคน หนึ่งวันสามารถเข้าได้สองครั้งนะทุกคนนะ อันนี้ผมท้าทายครบแล้วเนาะ แล้วก็จะมีระบบการเปลี่ยนอาชีพนะทุกคนตรงนี้เห็นไหมครับ แค่เราทำ quest สี่ quest ตรงนี้เนาะ นะครับมันก็ จะมีหัวข้ออยู่เนาะอ่า ช่วงแรกก็จะเป็นเลเวลสิบเก้าอ่าแล้วก็เลเวลสามสิบแล้วก็เลเวลห้าสิบห้านะครับผมในการเปลี่ยนคลาสเนาะ มันก็จะปลดล็อกนะผมพวกอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรต่างๆนะทุกคนนะ จากคลาสสูงเป็นคลาสหนึ่งเนาะ ดูได้ตามนี้เลยนะครับมันก็จะบวกค่า stat ต่างๆให้กับ ตัวละครหลักของเราได้ดีมากนะครับผม แล้วก็จะมีระบบตัวละครนะครับเห็นไหมใส่พวกอาวงอาวุธเครื่องรางอะไรพวกนี้นะครับผมสัตว์เลี้ยงเนาะ กดสวมใส่ได้เลยนะครับ จะมีฉายานะครับ ฉายาตัวละครเนาะถ้าเราใส่พวก ฉายาพวกนี้นะผมมันก็จะบวกค่า stat ให้เราเยอะมากเนาะมีฉายา วี พี ฉายากิจกรรม ฉายาคู่ทำเนาะฉายาประลองอะไรพวกนี้นะครับผมนะ แล้วก็ความสำเร็จเนาะ จะเป็นการที่เราทำ quest ต่างๆนะทุกคน นะครับ แล้วก็จะมีอาชีพเนาะต้องเลเวลสองร้อยนะทุกคนนะ อ่าแล้วก็บ้านตาสวรรค์อะไรพวกนี้เนาะ วิชาเต่าตรงนี้ก็จะเป็น skill เนาะ หลักๆก็จะมีอยู่สี่ skill นะครับผมในช่วงแรกเนาะให้เราไปเปลี่ยนคลาสเอาเนาะมันจะปลดล็อก skill อื่นๆเข้ามาเนาะจะมี skill active passive อะไรพวกนี้นะครับ skill passive ก็หาตำราสีแดงตรงนี้มาในการปลดล็อกเอาเนาะ นะครับเห็นไหม skill เปลี่ยนอาชีพนะครับทุกคนแล้วก็เป้าหมายอุปกรณ์เนาะ อ่าให้เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็ ตะบะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น พลัง ลมปราณของเรานั่นเองนะครับผมนะ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับยิ่งเราอัปเกรดสูงนะผมมันก็จะบวกค่า stack บวกค่าพลังลบของเราได้ดีมากนะครับ ก็จะมีระบบ ตีบวกอาวุธ อุปกรณ์อะไรต่างๆเนาะเห็นไหมครับสามารถตีบวกได้นะคนหาหินตรงนี้มานะ แล้วก็รูปลักษณ์นะทุกคนก็จะเป็นพวกชุดแฟชั่น costume อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมี ระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมนะอัปเกรดได้นะครับทุกคนนะ สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นพวกผีจีนเนาะ นิมิตนะครับเนี่ยนิมิตก็จะเป็นพวก skin นะครับของสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับ มาจากผีจีนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีพาหนะเนาะ สัตว์ขี่ของเรานั่นเองนะครับผม มี skin เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่านะครับผมแล้วก็จะมีวานนรกเนาะ ชุดแฟชั่นอะไรพวกนี้ผมพามาดูครับผมนี่เห็นไหมครับ ชุดแฟชั่นนะครับผม เป็นชุดที่เกี่ยวกับ จีนอะไรพวกนี้เนาะนะครับนี่ มีหลายอย่างเนาะ อ่านะครับผมแล้วก็โซนเทพนะผมอันนี้ก็จะเป็น พลังเทพของเราเนาะเราสามารถ ปลุกพลังหรือว่าแปลงร่างเป็นเทพตรงนี้ได้เนาะเอาไว้ตีบอสนะทุกคนนะ อ่าเอาไว้ตอนที่เราเข้าไปตีบอสนะครับมันจะทำ damage ได้เยอะมากนะครับผมนะครับตรงนี้เห็นไหมครับผมแปลงร่างให้ดู นี่เห็นไหมครับ แปลงร่างแล้วเห็นไหมครับทำ damage ได้เยอะมากนะ อ่านะครับผม แล้วก็ระบบมังกรศักดิ์สิทธิ์เนาะอันนี้จะเป็นในการเลี้ยงมังกรเนาะต้องเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นไปนะผมถึงจะเข้าเล่นได้นะครับ โอเคให้เราทำ quest ตรงนี้เรื่อยๆนะครับทุกคน ทำตามที่ระบบมันกำหนดให้เลยเนาะว่ามันให้เราทำอะไรนะครับ อัปเกรดไปนะครับผมนะเล่นไม่อ่าไม่ยากนะสำหรับเกมนี้เล่นง่ายนะทุกคนนะ Full Auto นะครับ เดิน quest ทำ quest ให้เราอัตโนมัติเนาะ ก็มารับ ระบบใหม่ๆตรงนี้เนาะ ทำ quest ไปเรื่อยๆครับทุกคน แล้วก็จะปลดล็อกด่านอะไรตรงนี้นะครับต้องเลเวลสามสิบห้าเนาะ อันนี้ผม เลเวลผมถึงแล้วนะแต่เข้าไม่ได้นะคน โอเคไม่เป็นไรครับผมให้เราทำ quest ตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะ อ่าแล้วก็จะมีกิจกรรมประจำวันที่เราต้องทำนะที่ตรงนี้เห็นไหมครับประจำวันตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น dungeon ประจำวันนะครับผมนะ dungeon ประจำวันหาพวก ทรัพยากรต่างๆเนาะแล้วก็จะเป็น quest ที่เราต้องทำทุกวันนะครับผมตรงนี้เลยนะครับการหา เอ็กซ์ พี หาวัสดุอะไรพวกนี้เนาะ นะครับอันนี้ก็ต้องทำทุกวันนะครับ แจก วี พี สองนะเกมนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น dungeon เนาะการเข้าคนเดียวแล้วก็เข้ากับเพื่อนได้นะครับทุกคนนะอ่ะแล้วก็เกมนี้แจก gift code นะครับผม อ่าสำหรับวิธีการเติมโค้ดเราต้องมีเลเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับทุกคนนะ ให้เรามาที่ห้องโถงสวัสดิการตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนมาที่แลกเปลี่ยนตรงนี้ครับให้เรากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับอัปเดตให้ตลอดนะ อ่าแล้วก็จะมีแพ็คเพชรเนาะตรงนี้นะครับกรอกได้ตามนี้เลยนะครับมันก็จะแจกเนาะ แจกเพชรนะทุกคนนะ หนึ่งพัน ล้านเพชรนะครับทุกคน แจกโคตรเยอะนะครับเราสามารถกดซื้อได้ที่ร้านค้าเพชรตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับก็จะมีไอเทมต่างๆให้เราซื้ออยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้เนาะซื้อได้หมดนะครับทุกคนนะนะครับในร้านค้าเพชรตรงนี้เนาะ นี่นะครับ ซื้อได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับอ่ะก็จะเป็นกิจกรรมเช็คอินนะครับผมรายเดือนเนาะตรงนี้ รับไอเทมฟรีเนาะแล้วก็แพ็คเลเวลเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราอัพเลเวลตามนี้ก็สามารถกดรับได้แล้วก็แพ็ค วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ของขวัญสิบสี่วันนะอ่าวันที่หนึ่งแจกกรอบรูปโปรไฟล์เนาะวันที่สองแจก อันนี้น่าจะเป็นฉายาหรือเปล่านะวันที่สามแจกสัตว์เลี้ยง วันที่สี่แจกเป็นเครื่องประดับเนาะวันที่ห้าแจกเป็นหาง วันที่หก อ่าอันนี้น่าจะเป็น อะไรวะ อ่าตรงนี้ตรงมือเห็นไหมครับ <laughs> วันที่เจ็ดจะแจกเป็นอ่าตำรานะครับผมนะ ตำราแล้วก็จะเป็นอาวุธอะไรต่างๆเนาะแจกเยอะนะทุกคนนะ อ่าลองเข้ามารับดูนะผมสำหรับของขวัญรางวัลตรงนี้เนาะแล้วก็แจก gift code แจกเพชร หนึ่งพัน ล้านเพชรนะทุกคน อ่าลองมาเล่นดูครับผมสำหรับเกม หนังสือคำสาปนะครับผมจะเป็นแนว Idle ผสม MMORPG นะครับทุกคนนะมีภาษาไทยมีเสียงภาคภาษาไทยนะครับ หาลองมาเล่นดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ